เปิดดวงดาวเสาร์ย้าย 1 มีนาคมนี้ ราศีไหนจะปัง ฟันธงกับหมอลักษ์ราชสีห์ ดาวเสาร์ย้ายครั้งใหญ่วันที่ 1 มีนาคม 2566 จากราศีมังกรไปสู่ราศีกุม ราศีไหนจะปัง ราศีไหนต้องระวัง ตรวจสอบดวงชะตาแบบฟันธงได้ที่นี่ค่ะ ดาวใหญ่ย้ายอีกครั้งได้เวลาดาวเสาร์ย้ายครั้งใหญ่ 1 มีนาคม 2566 หมอลักษ์ราชสีห์ทำนายผ่านเพจโหรฟันธงลักษณ์เลขานิเทศ ราศีไหนจะปัง ราศีไหนต้องระวัง หลังดาวเสาร์ย้ายจากราศีมังกรไปสู่ราศีกุม 1 มีนาคมนี้ เริ่มต้นที่ลัคนาราศีเมษ ดาวเสาร์ย้าย 1 มีนาคม หมอลักษณ์ทำนายว่า งานจะเริ่มสำเร็จ เกิดลาภผล เรื่องยากเป็นเรื่องง่าย จากเรื่องร้ายกลายเป็นดี ค้าขายดีมีกำไรไม่ขาดทุน ลัคนาราศีพฤษภ การงานเด่น สิ่งที่คิดจะลงมือทำสำเร็จไปอีก 2 ปีครึ่ง เป็นจังหวะแห่งการก่อร่างสร้างตัวให้มั่นคง ลัคนาราศีมิถุน การงานเด่นทั้งงานต่างประเทศ เกษตรกรรม ที่ดิน นำของเก่ากลับมาทำใหม่จะสำเร็จก่อให้เกิดรายได้ ลัคนาราศีกรกฎ พ้นเคราะห์ภัยในรอบ 30 ปี การงานรุ่งโรจน์ การเงินโดดเด่น หมดหนี้หมดสิน ลัคนาราศีสิงห์ ดวงชะตาจากร้ายกลายเป็นดี มีงานใหญ่ที่ต้องต่อสู้ กล้าคิดกล้าตัดสินใจ หลัง 19 เมษาจะสำเร็จ ลัคนาราศีกันย์ ชีวิตเริ่มมีการเปลี่ยนแปลง ได้เริ่มต้นใหม่ๆ สิ่งที่คิดจะทำให้รีบทำก่อน 19 เมษายนแล้วจะสำเร็จ ลัคนาราศีตุล ชีวิตรุ่งโรจน์ สร้างบุญหนุนนำให้เกิดชื่อเสียง ความสำเร็จ ระวังปัญหาลูกน้องบริวารจะท้องนอกสมรส ลัคนาราศีพิจิก เกิดความมั่นคงในชีวิต มีโอกาสได้บ้านใหม่รถใหม่ โอกาสของงานและเงินปรากฏชัดเจน ลัคนาราศีธนู มีจะนำพาให้เกิดโอกาสใหม่ให้สำเร็จ มีโอกาสสร้างทรัพย์สินให้เกิดความมั่นคงในชีวิต ลัคนาราศีมังกร มีโอกาสร่ำรวยสมปรารถนา หลัง 1 มีนาคม มีโอกาสมีบ้านมีรถ มีทรัพย์สิน มีชื่อเสียงความสำเร็จ ลัคนาราศีกุม จะเกิดสิ่งใหม่ๆในชีวิต กล้าคิดกล้าตัดสินใจที่จะเปลี่ยนแปลง เรื่องร้ายจะกลายเป็นดี ลัคนาราศีมีน ดวงดีแบบคาดไม่ถึง จะได้เงินแบบไม่คาดฝันระหว่างวันที่ 1 ถึง 17 ตุลาคม 2566 จะได้รับภารกิจใหญ่และสำเร็จได้โดยง่าย ทั้งหมดนี้เป็นดวงจากหมอลักษณ์ฟันธง รู้แบบนี้แล้วรีบตั้งเป้าหมายในชีวิต ก้าวเดินเพื่อความสำเร็จเพื่อให้สมดั่งใจ และอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้กับช่องไปกินไปเที่ยวด้วยนะคะ